ทำไมบางคนอ่านอัลกุรอานแล้วน้ำตาไหล แต่บางคนกลับอ่านแล้วรู้สึกเฉยชา ทำไมบางคนได้ยินแค่คำว่าอัลลอฮ์ก็หัวใจสั่นไหว ในขณะที่บางคนแม้จะฟังบรรยายศาสนาแทบทุกวัน แต่กลับไม่เปลี่ยนอะไรเลย คำตอบอาจไม่ใช่เพราะขาดความรู้ แต่อาจเพราะขาดความตักวา ความยำเกรงที่แท้จริง ในอิสลามทางนำหรือฮิดายะห์เป็นของขวัญที่พระองค์อัลลอฮ์ประทานให้ ไม่ใช่ให้ทุกคน แต่ให้เฉพาะผู้ที่มีหัวใจพร้อมรับ และหัวใจดวงนั้น คือหัวใจที่ยำเกรง อัลลอฮ์ตรัสในอัลกุรอาน ซูเราะห์อัลบากอเราะห์ อายะห์ที่สอง ว่า นี่คือคัมภีร์อันไม่มีความเคลือบแคลงใดๆในนั้น เป็นทางนำสำหรับบรรดาผู้ยำเกรง ทางนำไม่ได้เปิดให้หัวใจทุกหัวใจ แต่มันเปิดให้เฉพาะหัวใจที่ถ่อมตนและยำเกรงแล้วตักวาคืออะไร คือการรู้ว่าอัลลอฮ์กำลังเฝ้ามองแม้ในที่ลับตา คือการกลัวความผิดแม้ไม่มีใครเห็น และคือการรีบกลับใจแม้บาปจะดูเล็กน้อยเพียงใด ท่านอุมัร อิบนุคอตตอบ เคยถามท่านอบีบินกะอับว่าท่านรู้ไหมว่าตักวาคืออะไร อบีตอบว่าเคยเดินบนทางที่มีหนามไหม อุมัรตอบว่าเคย อบีกล่าวว่าแล้วท่านทำอย่างไร อุมัรตอบว่าผมระวัง เดินช้า และระมัดระวังไม่ให้หนามเกี่ยว อบีจึงกล่าวว่านั่นแหละคือตักวา คือการดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวัง ไม่ประมาทในการทำดี และไม่ชินชาในการทำผิด ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าแท้จริงแล้ว อัลลอฮ์ไม่ทรงมองดูรูปร่างของพวกเจ้า และไม่มองดูทรัพย์สมบัติของพวกเจ้า แต่พระองค์ทรงมองที่หัวใจและการงานของพวกเจ้า เพราะฉะนั้นหัวใจที่มีตักวา คือหัวใจที่พระองค์เลือกเพื่อประทานฮิดายะห์ทางนำที่แท้จริง ซึ่งเป็นของขวัญอันล้ำค่าที่สุดในชีวิตนี้ ทุกคนคะ หากเราอยากได้รับทางนำจากอัลลอฮ์ อย่าเพิ่งเริ่มจากการหาความรู้มากมาย แต่จงเริ่มจากการฝึกยำเกรง ฝึกถ่อมตน เวลาฟังอายะห์ ฝึกกลัวบาปเล็กๆ ที่เราเคยมองข้าม ฝึกขอโทษอัลลอฮ์แม้ในความคิด แล้วท่านจะพบว่าหัวใจจะเริ่มได้รับแสงสว่าง ที่เรียกว่าฮิดายะห์จากอัลลอฮ์ค่ะ อินชาอัลลอฮ์